พี่น้องสื่อมวลชนนะครับ และ พี่น้องประชาชนที่เฝ้าฟังนะครับ ดูในการถ่ายทอดสด ผ่านเพจ Facebook ตำรวจไซเบอร์นะครับ การปฏิบัติการในครั้งนี้เป็นการปฏิบัติการในการปราบปรามเว็บการพนันที่เป็นเว็บการบ้านนะครับ เว็บการบ้านคืออะไรก็คือ เว็บการพนันหรือข้อมูลเกี่ยวกับอาชญากรรมออนไลน์นะครับ ต่างๆที่มีพี่น้องประชาชนร้องเรียนมาที่ตำรวจไซเบอร์เรา หรือที่เราตรวจพบเองผ่านโครงการสายตรวจไซเบอร์นะครับ ทางผมก็จะมอบหมายให้ผู้กำกับการผู้บังคับการ พื้นที่นะครับไปทำการสืบสวนจับกุม ในครั้งนี้เป็นผลการปฏิบัติของท่านผู้การนะครับสรายุทธจุนวัฒน์ ผู้การตำรวจสท2หรือไซเบอร์2นะครับกับทีมงานสามารถกวาดล้างแก๊งการพนันออนไลน์แก๊งนี้นะครับได้ผู้ต้องหาทั้งหมด 8 รายนะครับเป็นเว็บพนันที่มีเงินทุนหมุนเวียนนะครับ กว่า100 ล้านบาทต่อปีนะครับรายละเอียดในการจับกุมนะครับ จะขออนุญาตให้ทางท่านพลตรีสรายุทธจุนวัฒน์และทีมงานได้ชี้แจงในรายละเอียดให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบครับ
ครับ เรียนพี่น้องประชาชนครับ ในส่วนของกองบังคับการสท2นะครับ เราได้รับนโยบายจากท่านผู้บัญชาการนะครับในการดำเนินการตรวจสอบเว็บพนันนี้นะครับ ซึ่งข้อมูลดังกล่าวเนี่ยเราต้องใช้ระยะเวลาในการสืบสวนติดตามใช้เวลานานพอสมควรนะครับกว่าจะได้ ข้อมูลมาจนถึงวันนี้นะครับ ซึ่งรายละเอียดต่างๆเนี่ยนะครับก็จะมีข้อมูลที่ลงลึกพอสมควร เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะได้ให้ผู้ปฏิบัติเนี่ยนะครับได้ชี้แจงในเรื่องของเว็บไซต์ดังกล่าวนี้นะครับ ก็คือเว็บไซต์มีรวย 99 นะครับ ก็ขอเรียนเชิญท่านผู้กำกับหนึ่งนะครับในการที่จะชี้แจงครับ
กับเรียนท่านผู้บัญชาครับแล้วก็พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับสำหรับรายละเอียดเว็บไซต์นี้ครับผมได้มอบหมายให้ทางพันตำรวจโทโรจน์ศักดิ์ในผ่องศรีครับดำเนินการสืบสวนติดตาม ตั้งแต่เราได้รับเว็บการบ้านมา เราเข้าไปตรวจพบมีการเข้าไปล่อเล่นนะครับ จนได้ข้อมูลจนมาถึงปฏิบัติการการจับกุมวันนี้ครับขอให้พันตำรวจโทโรจน์ศักดิ์ได้อธิบายเกี่ยวกับกระบวนการ เว็บไซต์นี้โดยละเอียดครับ
ครับกราบเรียนท่านผู้บัญชาครับท่านผู้การครับแล้วก็ผู้บัญชาทุกท่านครับสำหรับกลุ่มเว็บไซต์นี้นะครับเปิดมาประมาณสักได้ประมาณสัก1ปีถึง2ปีนะครับสำหรับกลุ่มผู้ต้องหาที่จับได้ทั้งหมดเนี่ยส่วนใหญ่จะมาจากนักเล่นเกมนะครับก็คือเป็นกลุ่มของคนเล่นเกมนะครับแล้วผันตัวมาเปิดเว็บไซต์นะครับแล้วเราได้ทำการสืบสวนก็คือบัญชีแถว1นะครับพอแถว1เราก็ทำการพนักงานสอบสวนเนี่ยในทีมของเราก็ได้ทำการรวบรวมขอหมายจับนะครับเมื่อเรา ทำการหมายจับได้เราก็ทำการสืบสวนต่อไปยังแถว2นะครับแถว2ตามผังชาร์ตที่เห็นนะครับเมื่อแถว2เราทำการออกหมายจับเสร็จปุ๊บเนี่ยผู้ต้องหา หรือผู้บริหารในกลุ่มเว็บไซต์เนี่ยเริ่มรู้ตัวนะครับก็ได้ทำการปิดตัวและเปลี่ยนเว็บไซต์นะครับทำการเปลี่ยนไปแต่ ขั้นตอนในการสืบสวนของเรายังไม่สิ้นสุดเราก็ทำการสืบสวนเพื่อขยายผลหาตัวผู้บริหารแล้วก็เจ้าของที่แท้จริงจนในที่สุดนะครับเราสืบทราบมาว่า ชื่อนายแชมป์นะครับก็คือด้านล่างซ้ายมือตามที่เห็นในผังภาพนะครับเราทราบมาว่า นายแชมป์เป็นนักทำหน้าที่จัดหาบัญชีนะครับเราก็เลยทำการขออนุมัติหมายค้นนะครับเข้าค้นโชคดีครับในวันเข้าค้นเนี่ยปรากฏว่าเราเข้าไปเจอเซิร์ฟเวอร์นะครับซึ่งกำลังเปิดอยู่เลยนะครับเราเซิร์ฟเวอร์ตัวนั้นทำงานยังไงก็คือเหมือนว่านักเล่นเนี่ย จะยื่นจะเล่นจะทำการถอน เงินอะไรงานเนี่ย ทางกลุ่มผู้บริหารเนี่ยเขาจะรีโมทเข้ามานะครับแล้วให้ทำการโอนเงินนะครับ ทำการถอนเงินโอนเงินใช้ระบบคอมพิวเตอร์นะครับทุกอย่างดำเนินการโดยโปรแกรมทั้งนั้นล้วนๆนะครับ แล้วต่อมาเราจับได้เราค้นภายในห้องพบหลักฐานก็คือเราพบ โทรศัพท์นะครับซึ่งเชื่อมต่อกับหนึ่งในบัญชีม้าที่เราทำการจับกุมไปแล้วนะครับและพบ ในห้องอีกก็คือเป็นบัญชีธนาคารพร้อมบัตร ATM ในบัญชีม้าของคดีนี้ด้วยนะครับนี่ครับตามภาพถ่าย ก็ทำให้พยานหลักฐานทุกอย่างยืนยันได้ว่านายแชมป์เนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องจริงนะครับต่อมาครับในวันเดียวกันเราสืบทราบมาว่าก็คือผู้บริหารกลุ่มนี้ก็คือนายตีและนายฟิลนะครับทำหน้าที่เป็นโปรแกรมเมอร์ และบริหารเว็บไซต์ด้วยนะครับเราจึงขอหมายค้นในคืนนั้นเลยนะครับขอเข้าค้นบ้านของนายตี ได้ที่แถวดอนเมืองนะครับเมื่อเราเข้าไปปรากฏว่าบ้านของนายตีเนี่ย ครบเลยนะครับมีทั้งคอมพิวเตอร์มีทั้งอะไรตามของกลางด้านหน้านะครับ กำลังเปิดโปรแกรมกำลังบริหารงานเว็บไซต์ทุกอย่างเราก็เลยทำการบันทึกทำการ เก็บรวบรวมพยานหลักฐานทุกอย่างเบื้องต้นนะครับแล้ว นายตีก็ให้การรับสารภาพครับว่าเขาเป็นในส่วนหนึ่งคือบริหารเว็บไซต์นะครับที่ผ่านมาคือ เว็บมีรวย 99 ครับ ตามนี้ครับ
ค่ะ ต่อไปจะเป็นการตอบข้อซักถามสื่อมวลชนค่ะ มีข้อสงสัยใดๆไหมคะ
อย่างนี้นะครับ พวกเว็บพนันเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ เปิด 1-2 ปีเนี่ยอันนี้เราตรวจสอบจากที่เขาจด domain name นะครับเป็นข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ แต่โดยปกติพวกนี้การจด domain name เนี่ยจดครั้งหนึ่งมันมีระยะเวลา มันก็จะมาจดใหม่ อันนี้เราคงจะต้องมีการสืบสวนย้อนกลับไปว่า เว็บนี้มีการจดมาครั้งก่อนแล้วเท่าไหร่นะครับ เราคงยังไม่ได้เชื่อตามคำให้การของผู้ต้องหานะครับ
ครับ คือในการที่จะยิง ad โฆษณาเรื่องต่างๆเนี่ยเขาก็ยอมรับบอกว่าเขาช่วงหลังๆเนี่ยเขาไม่ค่อยได้ยิง ad เท่าไหร่หมายความว่ามีการชักชวนหรืออะไรต่างๆเนื่องจากว่านโยบายการปราบปรามของเราเนี่ยทำให้ ช่องทางที่จะโฆษณาหรือการชักชวนอะไรต่างๆเนี่ยลดน้อยลงทำให้เว็บไซต์เนี่ย เหมือนลูกค้าของเขาลดน้อยลงนะครับมันเลยจะเป็นสาเหตุที่เขาถึงเปลี่ยนรูปแบบใหม่นะครับ คาดว่าน่าจะเป็นการเหมือน ปากบอกปากต่อปากและก็มีการเหมือนในกลุ่มของกลุ่มเล่นเล่นเกมอะครับที่เขาเล่นเกมด้วยกันเขาก็จะเหมือน
บอกต่อ
ครับมีเทเลแกรมด้วยครับ
ครับ คนไทยครับเป็นเว็บพนันที่ให้คนไทยเล่นอยู่แล้วครับโอนเงินก็ต้องโอนเป็นเงินไทยในบัญชีไทยครับ ตอนนี้เขา ให้การรับว่าเขาเป็นระดับเฮดแต่เราคงจะต้องมีการขยายผล ต่อนะครับ ที่ดำเนินการอยู่ใช่ไหมครับ ในแชมป์ตอนนี้ยังมีแค่นี้อยู่นะครับคงต้องมีการขยายผลต่อไปครับ ครับ
ค่ะครบถ้วนค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ เรียบร้อยค่ะ มีถ่ายรูปของกลางไหมคะ พี่ๆสื่อมวลชนถ่ายภาพไหมคะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวถ่ายภาพของกลางนะคะ ถือเงินไหมคะ เดี๋ยวขอให้พี่ๆนะคะถือของกลางอะค่ะ เดี๋ยวจะให้พี่ๆสื่อมวลชนได้ถ่ายภาพนะคะ ค่ะ
มีอะไร ปลอมเหรออ๋อแหวนปลอมแหวนเบานะฮะเบามากปลอมมากเลย
ลืมเลย
ขอบคุณครับ
ค่ะ เรียบร้อยค่ะ
พี่เดี๋ยวจะปล่อยกลาง